สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Toggle Switcher นะครับ เป็นปุ่มแบบนี้ใน WordPress ทำให้เราเนี่ยสามารถแสดงผลแพ็กเกจหรือว่าเป็นราคาสินค้าบริการต่างๆ ที่เราขายได้ เวลาที่ User หรือว่าเวลาที่ลูกค้าเนี่ยเข้ามาที่เว็บไซต์ใน WordPress เราเนี่ย ถ้าเขามากดแบบนี้นะครับ สลับกันไปอย่างเงี้ยก็จะเป็นการแสดงผลที่แตกต่างกันนะครับ อย่างตัวอย่างเว็บไซต์นี้ก็จะเป็นแพ็กเกจแบบรายเดือนหรือว่ารายปี รายเดือนจะแสดงเป็นราคานี้ แล้วก็รายปีก็จะแสดงเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ หรือว่าไอตัวรายละเอียดตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับแต่งให้มันต่างกันได้เลย อย่างนี้คือแค่เป็นรายเดือนแล้วก็รายปีนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะเปลี่ยนทั้งราคาเปลี่ยนรายละเอียดตรงนี้นะครับ หรือเปลี่ยนเป็นแบบข้อมูลอย่างอื่นก็ได้นะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันใน WordPress นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องไปโหลด plugin มาก่อน plugin เนี่ยที่จะใช้นะครับจะมีเป็นตัว Elementor นะครับ ตัวนี้เป็น plugin Page Builder ที่หลายคนใช้ใน WordPress นะ คือแบบเกือบทุกคนใช้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ HD Mega Add-on ก็คือเป็น Add-on ของ Elementor ตัวนี้แบบ Elementor อาจจะมีเครื่องมือไม่ครบตัว HT Mega เนี่ยมันก็จะมีเครื่องมือที่ทำให้เราเนี่ยคือมีลูกเล่นได้เยอะขึ้นนะครับ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยติดตั้งไปแล้วโอเค ก็ให้เข้าไปติดตั้ง 2 ตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยไม่รู้ว่าติดตั้งยังไงทำยังไงตั้งแต่ตอนแรก แล้วอยากจะมีเว็บไซต์โดย WordPress ก็สามารถไปคลิกดูคลิปก่อนๆของผมได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือว่าที่มุมขวามือข้างบนไปกดดูได้นะครับ ผมมีคลิปตั้งแต่สอนการจดโดเมน เป็นการเช่าเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ยทำให้เราเนี่ยสามารถมีเว็บไซต์ออนไลน์ได้นะครับ อันนั้นคือ step แรก แล้วสำหรับการสร้างเว็บไซต์ให้มันเป็นเว็บไซต์ทั้งหมด หรือว่าทำ sale page ผมก็มีคลิปเหมือนกัน ก็ไปดูที่คลิปพวกนั้นได้ครับ โอเค สมมุติว่าเรามีปลั๊กอินตัวนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็มีการสร้างหน้ามาแล้วโดย Elementor นะ ก็ให้เราเนี่ยมาที่ตรงหน้าตรงที่เราต้องการจะใส่เป็นตัว toggle switcher ไปนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็ให้เราเนี่ยมาหาจุดที่เราอยากจะทำนะ ผมจะใส่เป็นตัวอย่างละกันนะ อาจจะไม่ได้ทำสวยมาก ก็ให้เห็นเฉยๆว่ามันจะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะชื่อเครื่องมือ switcher นะครับ ตัวนี้ ซึ่งเขาก็มีสไตล์ให้เราเลือกเนี่ยสองแบบ มีแบบ layout 1 แล้วก็ layout 2 แบบนี้ ก็คือจะเป็นแบบ อย่างนี้นะครับ toggle กับแบบเป็นเหมือนปุ่ม เป็นปุ่มซ้ายกับปุ่มขวา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครใช้แบบ คือไม่ต้องการใช้เป็นตัวอย่างเงี้ยนะ คือเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบ price table อย่างเงี้ย หรือถ้าอยากจะใช้เป็นแค่ข้อความเนี่ยก็ทำได้ คือตรงเนี้ยเห็นปะ switcher content 1 ก็คือตรงนี้ถ้าผมกดปุ่ม switch 1 เนี่ยก็จะโชว์ content ตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดกดมาตรง switcher 2 เนี่ยก็จะโชว์ผลเป็น switcher content 2 ก็คือเนื้อหาตรงนี้แหละครับ คือเราสามารถใส่เป็นตรงนี้ได้เลยนะ ทดสอบไปเนี่ยครับ มันก็จะโชว์ตรง switcher to เป็น ตัวอักษรที่ผมใส่ไปนะครับ อันนี้คือเป็นไอเดียให้เรารู้ว่าเราเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ว่าสำหรับการทำเป็น pricing table แบบนี้นะครับ หรือว่าใครอยากจะทำให้สวยๆเนี่ย เราสามารถทำผ่าน Elementor ได้นะครับ ก็ ให้เราเนี่ยออกไปก่อน มาที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราติดตั้ง Elementor เนี่ย มันก็จะมีเมนู template ให้เราเนี่ยมาเลือกตรง save template ครับ แล้วในตรง save template อ่ะก็คือเป็น template ตรงนี้นะครับ คือ ถ้าสมมติอย่างตัวอย่างอันนี้รายเดือน อันนี้แหละครับคือ template หนึ่งแล้วก็รายปี อันนี้ก็คืออีก template หนึ่งนะครับ มันคือ 2 อัน เดี๋ยวผมจะทดสอบสร้างให้ดูนะครับ ก็กดเพิ่มไปเลยนะครับ เป็นอันนี้ add new หรือว่า import ก็ได้เดี๋ยวผม import ได้บ่ไม่ได้add new ดีกว่า <laughs> โอเค ก็ จะยกตัวอย่างเป็นอะไรเดียว section ละกัน section ก็คือส่วนส่วนหนึ่งนะครับ เป็น ผมใส่เป็น section หนึ่งละกัน แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปที่หน้าที่เราเนี่ยสามารถสร้างตัว template หรือว่า section ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจริงๆมันก็มีให้เลือกนะว่าเราเนี่ยอยากจะเลือกเป็นเนื้อหาอะไร ผมใช้เป็นตัวอย่างนี้แล้วกัน นะจะได้แบบไม่เสียเวลามาก คือตรงนี้เราสามารถมาปรับเปลี่ยนได้เหมือน Elementor นะครับเดี๋ยวผมออกไปก่อนก็ได้ เนี่ยครับ คือเราสามารถจะมาแบบ ใส่เป็นเนื้อหายังไงก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้เป็นช่องคอนเทนเนอร์ใหญ่ๆนะครับ แล้วในนี้เราอาจจะใส่เป็นอย่างนี้ก็ได้heading สินค้า 1 แล้วกัน แบบนี้นะครับ ให้มันใหญ่ๆหน่อย แล้วก็อาจจะใส่เป็น รูปภาพ หรือเปล่าวะ <laughs> เป็นรูปภาพก็ได้ เป็นรูปภาพก็ได้ ใส่แบบนี้ไป ตรงนี้เราก็อัปโหลดรูปภาพที่เราต้องใช้ไปนะครับ จะเป็นอันนี้ โอเค แล้วก็อันนี้ผมก็จะ duplicate แล้วก็ใส่เป็นราคาแล้วกัน โอเคผมเปลี่ยนตรงนี้กับแพ็กเกจหนึ่งดีกว่า จะได้แบบ คือนึกภาพออก โอเค อันนี้คือแพ็กเกจหนึ่ง 1,000 บาทแบบนี้นะครับ ผมก็เซฟ ก็จะเหมือนกับนี่ครับ toggle รายเดือน สมมุติว่าผมสร้างอันนี้แล้วนะครับ โอเค ต่อมาผมก็จะสร้างอันที่2เดี๋ยวตรงนี้ refresh นิดนึง อันนี้ผมทำในเซิร์ฟเวอร์ที่มันออนไลน์เลยนะ ก็คืออาจจะช้าหน่อย บางคนเนี่ยที่ทำในเครื่องมันก็จะเร็วนะ เพราะว่ามันแบบอยู่ในเครื่องเลยเนาะ ตรงนี้ผมก็จะแค่ copy แล้วกัน นี่ครับ MA duplicator โอเค อู้ทำไมหลายอันจัง อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรครับ มันอาจจะโชว์แบบหลายอัน ตรงนี้ผมก็เปลี่ยนชื่อหน่อย เป็น ชั้น2แล้วกัน อันนี้อาจจะเป็นสินค้า 1 สินค้า 2 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นเราก็มากด edit เหมือนเดิมนะครับ เราก็ไปเปลี่ยนข้อมูลตามที่เราต้องการ โอเค อันนี้เป็นแพ็กเกจ1ครับ ผมเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจ2แล้วตรงนี้ผมก็เลือกเป็นรูปอีกแบบหนึ่งโอเค เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ทำไมเล็กจังเอาอันอื่นก็ได้ มีไหม คืออันนี้ให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ก็ใครที่แบบอยากจะเน้นสวยงามก็ไปดูคลิปที่ผมสอนในการทำผ่าน Elementor แบบเต็มๆก็ได้ จะได้รู้ว่าแต่งหน้าเว็บไซต์ยังไงทำ sale page ยังไงครับ อันนี้คือทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง เราก็สร้างมาแล้ว 2 อันนะครับมีอยู่ 2 อัน คราวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราสร้าง 2 อันเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราไปที่หน้าที่เราต้องการจะทำตัว toggle switcher แบบนี้นะครับสมมุติว่าเป็นหน้านี้ละกัน อย่างเนี้ยผมเพิ่มลงไปแล้วเหมือนตอนแรกนะครับ refresh แป๊บหนึ่ง เราก็เลือกตัว switcher ตัวนี้นะครับ ตัวเครื่องมือที่ทำให้เราเนี่ยสามารถแบบทำปุ่มแบบเปลี่ยนไปอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ลากมันลงมา แล้วคราวนี้นะครับสมมุติว่าถ้าเราเนี่ยอยากใช้อันหนึ่งแล้วกันนะครับ อย่างตัวอย่างนี้คืออันหนึ่งแล้วเวลาที่มีคนกดปุ่ม switcher 1เนี่ยอยากจะให้มันโชว์หน้าตาแบบที่เพิ่งทำไปก่อนหน้านี้นะครับ เราก็มาที่ตรงนี้ switcher 1คราวนี้เนี่ยเราจะไม่ใส่ข้อมูลไปโดยตรง เราจะมาเลือกตรง select content source ตรงนี้ เราจะเลือกเป็น Elementor template นะครับเพราะว่ามันเป็น template ที่เราสร้างไว้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกตรงนี้นะครับพอเลือก select content source แล้วเนี่ย Elementor template มันก็จะมี content ขึ้นมา เราก็เลือกอันนี้นะครับ section ก็คือเป็น template พวกนี้แหละที่เราสร้างมาเลือกตามอันนั้นนะครับเห็นปะมาแล้วนะครับ คือแพ็กเกจ1ที่สร้างไป โอเค คราวนี้อันที่2นะครับยังไม่ได้ใส่ เราก็จัดการทำเหมือนกันมาที่ switcher 2 นะครับเหมือนเดิม Elementor template แล้วก็เป็น section 2 นี่ครับเปลี่ยนไหมโอเค เปลี่ยนนี่ครับต้องกดเห็นปะถ้าใครเนี่ยใช้เป็นแบบเป็นเหมือนpricing table อย่างเงี้ยนะครับ เป็นแบบคือหลาย ๆ อันอ่ะมีแต่ละระดับนะครับ แต่ละแพ็กเกจซอยย่อยเนี่ยก็สามารถทำได้ ซึ่งในตัว section เนี่ยจากที่ปกติเนี่ยเราใช้ที่ผมเพิ่มเข้าไปเองแบบนี้นะครับ เราอาจจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ เนี่ยเขาก็มีนะครับเนี่ย pricing table ผมยกตัวอย่างให้ดูตรงนี้เลยอันนี้คือใน template ตรงนี้นะครับ ตรง Elementor template นี้ เราก็มาสร้างโดยใช้ตรง pricing table แบบนี้นะครับ เราอยากจะตั้งค่ายังไงก็ทำให้เรียบร้อย แล้วก็เวลาเลือกใช้ก็นี่ครับ มากดเลือกตรงนี่ Elementor template นะครับ ตรง select content source แล้วก็เลือก template อันนี้ที่เราสร้างไปในหน้านี้นะครับ โอเค ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้กำลังทำเว็บไซต์ใน WordPress หรือว่าทำ sale page เนี่ย อยากจะติดตามก็กด Subscribe และกดเครื่องหมายกระดิ่งได้ครับ